โอ้โห แล้วดูหน้าตาเซอร์ กะจะมาเจอเซอร์น้อง ดูหน้าตาเซอร์แต่ละคน สภาพ พูดเสียงเบาหน่อยนะ คนที่บ้านยังไม่ตื่น มาโดนเซอร์แกงไปด้วยกัน โซนอย่างเดียวครับ โซนหมดไม่สนลูกใคร เราไม่ได้เอา poltergeist มานี่หว่า <coughs> แล้วอีด่านวัดนี่ด้วย พังของก่อนครับ เราไม่ได้เอา poltergeist มา เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพังนี้ เราไปพังบนก่อนดีไหม เอ้ย พังส้วมก่อน ตรงนี้มันเปิด <coughs> ตรงนี้มันจะเปิดให้มันเปิดอ่ะ คิดว่าเราจะพังทันไหมส้วมอ่ะ ว่าใครไม่เข้ามาอยู่วะน่ะ โอ้ รีโนเนวาดา ปิง 692 อะไรนะ มาได้ยัง มาแล้ว มาแล้ว มีกำแพงนั้นเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวเรามาพังส้วมก่อนดีกว่า คนจะชอบเปิดส้วมไม่ทัน แต่ยังไงประตูตรงนี้ โอ๊ย ยังไม่เปิดกันเลย เอ้ย ดีครับ ดีครับ ข้างบนก็น่าจะยังไม่ได้เปิดเนี่ย นี่ไง พังได้เกือบหมดเลย เดี๋ยวกลับไปพังประตูตรงนู้นนิดนึง ชิปไปเลยแล้วกันครับ ขี้เกียจ เราไม่ได้เอา poltergeist มานะ เราไปดูประตูตรงนู้นก่อน เปิดไปยัง ยัง โง่ พังได้หมดเลยประตูอะ ไม่ค่อยมีใครเปิดประตูเท่าไหร่นะ แต่เริ่มตั้งพิธีแล้ว โอเค ไป โห ตั้งพิธีไวมากครับ พี่คนนี้น่าจะปิงนะครับ พี่คนนี้น่าจะปิงพี่คนนี้น่าจะปิง สีมันจะแบบไม่ฉูดฉาดนะเพราะว่า เราเป็นไอจันไงเราตาบอด นี่เจนโอ้เจนอยู่นี่โถ่เอ้ย ดิม เราสับสนไอ้นี่นิดหน่อย เราพลาดได้ไงเนี่ย เอาวิ่งติดอีกกู น่าจะได้พิธีหนึ่งนะ เออ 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 ไปตามหาเจสซี่ก่อนดีกว่า ตอนนี้เขาเริ่มมีการตั้งพิธีกันเยอะแล้วนะหุย เรามองไม่เห็นนะ เฮ้ยมันต้องเสร็จพิธีแน่นอน ไปพังพิธีก่อน มีใครสวดไหมไม่มีครับ อ้าวหายเลยทีนี้อ้าวไปหน้าบ้านเนาะ ใครวิ่งมาหน้าบ้านวะใครวะ ใครอยู่หน้าบ้านวะ อยู่หลายคนแล้วด้วยนะ ยากอะเล่นไอ้จันนี่มันตอกต่อยอะโอ้มีคนถือวิญญาณไปอยู่ตรงนั้น มีคนถือวิญญาณอยู่ตรงนั้น พยายามก่อน เฮ้ยหุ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 ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาฮะ อ้าวแล้วกูตกอ้าวชิบหาย กูตกเฉย แอบแอบแอบไม่เห็นกูหรอก พาแล้วหน่อย พี่ติ๋มเกิดแล้วพี่ติ๋มเกิดละ พี่ติ๋มเกิดโอ้มันสวดเสร็จแน่เลยอย่างเงี้ยไอ้จันมันช้าจังเดี๋ยวไปโซนพิธีก่อน เอ้าพี่ติ๋ม เอาพี่ติ๋มอยู่นี่เหรอพี่ติ๋ม เอาพี่ติ๋มเออพี่ติ๋มอยู่นี่ เอาน้องเจนวิ่งไปนู่นแล้ว พังแท่นก่อน เอ๊ะใครอยู่ข้างบนนะนายามแน่เลย นายามเกิดละนายามเกิดละเมื่อกี้ แร่ แร่ นายามรอผมด้วยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้าปิดยันครับแล้วน้ากระโดดเลยครับน้าปิดยันแล้วน้ากระโดดครับ น้าไปไหนอะน้าไปนี่ น้าไปไหน น้าไปไหนนะ น้าขึ้นบนแน่เลย น้าแน่เลยอันนี้น้าใช่ไหม มองไม่เห็น น้าลงมาโดดอีกทีนึงป่ะ นั่นไงนั่นน้าจริงด้วย อุ้ย อุ้ย ไม่ธรรมดา แหมนงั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 น เฮ้ย เออ เขาสู้จะเส้นมาแล้ว เอาอยู่ไหนกันนะ ข้างบนเหรอ ข้างบนน่ะสิ มีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ตรงนั้น ก็โซนไปเลยครับโซนแท่นไปเลยครับ พี่ครับ อยู่ไหนกันวะเฮ้ย ใครมาทำอะไรอยู่นี่เจนแบกศพ เจนแบกศพเจนแบกศพ เจนแบกศพ เจสซี่จะต้องไปตั้งพิธีใหม่ โอ้ ช่างแม่ง ถ้าเอาไอเจนก็คือแท่นเสร็จ นะ เพราะฉะนั้นเราไปเอาเจสซี่ ตะมัตตะโมตะโมกำมังตะมังตะไม โอ้ยอะไรมันขึ้นมาวะเนี่ย เจสซี่อยู่ไหนอ่ะอ๋อ ไอสเตอริโอ อีนี่ก็สาดกูจังเลย แล้วกูฟันโดนได้ไงวะ แงนเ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 งนแงนเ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 งน เอาหาย เจนสวดเสร็จแน่เจนสวดไว ครับ ว่าเจนสวดเสร็จอะ Angry Angry ขอทิ้งเหอะทีเดียวทีเดียวขอทีเดียว เออ เจนเจนอย่าเพิ่งสวดเสร็จเออ เจน ฉันว่าเจนไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเจนอยู่บนนี้ แน่นอนนั่นไงเจนอยู่นั่น หู อ้าวเจนอยู่ไหนวะ เจนอยู่บน หู ประตูเกิดแล้วด้วยไง เจนอยู่หน้าบ้าน เอ้ยเจนแบกศพ แบจริง แบจริงเจน เจนถือวิญญาณของเจสซี่แล้วนะครับ แว่ แว่ อุ้ย ไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ย Angry แล้วเจนจะถือวิญญาณเพื่อนทำไมเจน เอ้ย อะไรมันขึ้นมาวะเนี่ย I miss out.